สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เรามีหญ้าให้วัวกินแล้วนะคะ เจ๊ตุ่มไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกินแล้วหนึ่งรถ หนึ่งรถเข็นน้ำ กินกันอร่อยอร่อยเลย ไม่ต้องแย่งกันเลย มีเยอะแยะ มีเยอะแยะไม่ต้องแย่งกัน เอาเอาเธอ ขึ้นมาทำไม ลงไป ลงไป โอ้ เขากินกันดีๆ เธอมาขึ้นมา อ้าว ลากลงไปกินอะไรข้างล่าง อ้าว ดึงเข้าไป ไม่มีใครแย่งจะไปดึงทำไม ก็กัดกินอยู่ข้างบนดี ลากลงไปข้างล่างก็ไปติดขี้ตัวเองแล้วก็ไม่กิน นี่ได้เกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ กินกันอร่อยอร่อยเลย อันนั้นก็กินตำลึงช้าง กินตำลึงช้าง โพทอง โพทองกินตำลึงช้าง ตรงไหนมันก็แก่หมดนั่นแหละ มันไม่มีอ่อนหรอก กินไปเถอะ มีให้กินแล้วอ่ะ จะหาหญ้าอ่อนกินนะวัว แล้วก็แย่งกัน มีเยอะแยะ แต่ก็ยังแย่งกันอยู่ วัวจะเป็นวัวเลือกหญ้าเนี่ย ตัวนี้เขาไม่เลือกหญ้า มีอะไรเขาก็กินหมดเลยเนี่ย เขากินหมดเลย เขาไม่เลือกเลยนะ สิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำไม่ได้เลือกหญ้าเลยนะ สิบห้าค่ำกินหมดเลยนะ มีอะไรก็กินหมดเลยนะ สิบห้าค่ำ ตรงนี้ก็จันงาม จันงามไฟเดย์ทองคูณตรุษจีน อันนี้ก็พระอาทิตย์กับ อ๋ออันนั้นนี่จันงาม บัวงามโน่นอยู่โน่น อันนั้น โพธิ์ทอง จะได้เปิดน้ำให้วัวละน้ำวัวไม่มี ก็กินยืนกินของใครของมันดี จะไปแย่งกันทำไม ที่ออกเยอะแยะ เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีใครกิน เนี่ยตัวนี้กินลูกเดียว หญ้าอ่อนหญ้าแก่กินหมด ไม่ได้เลือก สิบห้าค่ำ เพศผู้ นี่ก็จันงาม อันนี้ก็ทองคูณ นี่ก็ไฟเดย์ ตรุษจีน บัวงาม โพทอง พระอาทิตย์โน่น พระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง ตัวเล็กๆ โอ้โห ดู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 ไฟเดย์เขากิน อร่อยไหมไฟเดย์ อืม นานๆจะได้ให้มีหญ้ากินนะ เริ่มจะมีหญ้ากินแล้วแหละเนี่ยเจ๊ตุ่มไปเกี่ยวมาให้กิน ไม่ได้ตัดนะคะ เกี่ยวเอา เกี่ยวเกี่ยวเอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ